นี่คือรูปที่เราได้นะคะใน ใน เอ็ม วี แล้วยังเงี้ยต้อง what to do ทุกคนเมาแค่นั้นแหละเพราะว่าเพิ่งลงรูปไปเมื่อกี้แล้วก็ อยากจะให้ดูคือตอนแรกอะเข้าไปเข้าไปลองเล่นตู้สติกเกอร์ใช่ปะแล้วแบบว่า แล้วมันก็อ่านไม่ออกคือหนูว่าอ่านไม่ออกมันมีแต่ภาษาญี่ปุ่นแล้วเราก็แบบเราก็มั่วเอาไงคือถ้าสมมติประเทศไทยใช่ปะเรากดสแกนจ่ายปุ๊บกดถ่าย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 ปริ้นปริ้นออกมาแล้วคือเราลองเข้าไปเล่นก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันปริ้นออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงคือตอนแรกเราก็อยากได้แบบ สี่ สี่ reaction สี่ reaction ในนี้ใช่ปะ คือเราก็กดไม่เป็นอะไรเงี้ยเราก็เลยเข้าไปลองใช้ก่อนเข้าไปใช้เสร็จปุ๊บมันก็ให้เลือกแบบทุกคนคือตู้สติกเกอร์ที่ญี่ปุ่นมันแบบ มันเวอร์มากคือเราสามารถเนรมิตได้ทุกอย่าง อย่างเดียวที่ทำไม่ได้คือลดขนาดตา <laughs> นี่คือรูปที่ได้ น่ารักปะ ทุกคนอันนี้คือ ไซส์ตาเล็กที่สุดที่หนูเลือกแล้วเพราะว่ามันถามว่าคุณอยากได้ตาใหญ่กว่านี้ไหมหน้าเล็กกว่านี้ไหมคืออันนี้คือ เล็กคือหน้าพอดีที่สุดแล้วก็ตาเล็กที่สุดแล้ว นี่คือสิ่งที่ได้มา สรุปเราก็แก้ไม่ได้สิ่งที่เราได้เราก็คือเราก็ต้องหลบตาเอา เราต้องหลบตาเอา เพื่อทำให้ตาปกติให้ได้มากที่สุด รูปแกงพี่แฮนมากไม่แกงคือนี่รู้สึกว่ารูปมันสวยแล้วมันตลกดีแล้ว ถามแฮนนาก่อนลงแล้วนะคะไม่ได้จะแกงใครก็แกงนะคะถามแฮนนาก่อนแหละว่าแฮนนี่ไอขอลงรูปนี้ได้ไหม you self ไหมแฮนนาก็ขำแล้วก็ลงเลยพี่ฮ่าฮ่าเห็นไหม บริสุทธิ์ใจสุดๆ คือความจริงอะอยากเมาเยอะกว่านี้แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเราเมาอะไรได้บ้าง โอ้ยเรื่องนี้เมาได้ไหมวะ คือไปคือไปเราไปถ่ายที่ญี่ปุ่นใช่ปะเราก็แบบเออขอสถานที่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้แบบ ไม่ได้ปิดสถานที่คือมันปิดสถานที่ไม่ได้คือคนอ่ะใช้แบบเข้าใช้สถานที่ได้ปกติแต่ว่าก็คือไปขออนุญาตใช้สถานที่แล้วคือเขาให้ถ่ายได้แต่ว่าเขาขอเปิดบริการแบบเปิดบริการแบบเขาเรียกว่าอะไร เปิดบริการปกติเออ แล้วเนี่ยเป็นซีนแบบว่าเนี่ยต้องแบบ ไปเก็บท่อนร้องไปเก็บท่อนร้องของตัวเองเมาได้แหละเนาะเมาได้แหละปล่อย เอ็ม วี แล้ว เรื่องนี้ไม่ได้พูดใน vlog ปล่อยได้แหละ เสร็จปุ๊บ เราก็ lip sync ท่อนตัวเองอยู่แล้วก็ร้อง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 สักพักเห็นหางสายตามีคนยืนเนี่ย แล้วก็เอาละ เอาละ นี่ก็แบบอุ๊ยกลัวแบบ แบบเลิ่กลั่กอ่ะเราก็เลิ่กลั่กเพราะว่าแบบ กองก็แบบไม่ได้ขนไปเยอะเนาะเพราะเราแบบไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคนก็น้อยอะไรเงี้ยแล้วแบบก็แบบคนมันก็พลุกพล่านมากอะไรเงี้ยเราก็เราก็ลองลองลองไปก็มีคนมาจ้อง แล้วเราก็แบบคือเราอ่ะมีแบบลำโพงเล็กๆติดตัวจะได้ให้ได้ยินเสียงเสียงตัวเองที่แบบเราต้องร้องตามใช่ปะ แล้วเราก็ lip sync ไป lip sync ไป lip sync ไป lip sync จนจบอ่ะ แล้วเราก็แบบ ค่อยๆหันไปเว้ยแบบจบท่อนแล้ว cut แล้วเราก็ค่อยๆหันไปแล้วเขาก็ได้บอก โจลินปะคะ แกฉันอยากจะกรี๊ดแล้วนี่แบบนี่แบบ แล้วคือยังไงคนไทยรู้จักโจแล้วก็คือเพลงอะก็คือเปิดไปแล้วแต่ก็ยังดีแบบเขาน่ารักมากเขาก็ไม่ถ่ายอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ถ่ายเอาไปลงเขาก็แบบเก็บความลับให้ก็คือขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่คนนั้นที่ ที่เห็น ที่เจอหนูในตอนนั้นนะคะก็ตกใจมากคือตอนนั้นแบบเลิ่กลั่กมากแบบเราแบบไม่ได้คิดว่าเราจะเจอแบบคนไทยอ่ะคือคนมันเยอะมากแล้วนี่แบบ เออ เพลงจะโป๊ะตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ ใครไหนมาเหรอ สวัสดีฉันมาจากประเทศไทยสวัสดีฉันก็อยู่ประเทศไทยอะไร อูหลงคืออะไรคะ เรื่องนี้คือไม่รู้ว่าได้เล่าไปใน Live ไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่รู้ว่าได้เล่าไปใน vlog ไหมแต่ว่า อยากให้ทุกคนลองลองฟังเรื่องอูหลงตลกมากตลกมากคือไม่อยากเอามาเล่าก่อนเดี๋ยวทุกคนไปดู vlog มันไม่ตลกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแบบทีเดียว โอ้ยตาย ค่ะ ก็มาเมามอยหอยสังคือความจริงอะเรื่องเมาเยอะมากแต่คือจำไม่ได้ว่า พูดอะไรไปใน vlog บ้างนั้นก็รอให้ทุกคนติดตาม vlog ก่อนแล้วเดี๋ยวไว้ถ้าสมมติ vlog ปล่อยเมื่อไหร่เราจะมา recap กันอีกทีแบบจะมาเมามอยให้ฟังเพราะเรื่องที่ญี่ปุ่นเยอะมากแบบตลกอะแบบโอ๊ยจะบ้าตาย โจลินปะคะ ช็อก เออช็อกเออเออ ช็อกช็อกไปหมด โอเค หนูจะไปละมาเมามอยพอกรุบกริบก็ฝากเพลง situationship นี่เราแค่คุย หรือว่าอะไร ที่ doing this doing that อยู่ด้วยกันมากเกินไปไหม You're on my mind ฉันเริ่มจะคิดว่าจะคิดเริ่มจะสงสัย What about you What about me มีแต่คำถาม You're so unclear ตามไปคอยดูเธอก็ทำเนี่ยทำใจฉันวนตลอดและอย่างเงี้ยต้อง what to do เวลาใครถามก็ตอบไม่ถูกบอกฉันมาสิ what you gonna do situation and I don't know you tell me อยากฟังต่อนะคะก็เข้าไปฟังได้นะคะ situationship ของ four Eve นะคะ ช่อง YouTube four Eve เลย เออ มาไวไปไวหนูยังไม่ได้กินข้าว แล้วก็พรุ่งนี้ตื่นเช้าด้วยนั้นก็ ลาแต่เพียงเท่านี้แต่คิดถึงทุกคนมาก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 นะคะ แล้วก็ น่ารักปะ อันนี้คือตาเล็กสุดที่เลือกแล้วความจริงมีตาโตกว่านี้แล้วก็บีบหน้าเล็กกว่านี้ด้วยแต่คือแบบ อันเนี้ยคือ อันนี้คือ ปรับศูนย์อย่างก็คืออันนี้คือไม่ปรับ อันนี้คือถ่ายออกมาแล้วบังคับออกมาเป็นอย่างนี้เลย หนูพยายามแล้วหนูก็อยากได้รูปปกติเหมือนกัน แต่มันก็แก้วดีมันก็ดูแบบญี่ปุ่นดีสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปฟัง situationship เยอะๆนะคะทุกคน บาย กินข้าวกันด้วยนะคะ